สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมครับผมของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช ของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ นำตัวรูดของนะครับผม หุ้นรอบโลกนะครับมาเช็คก่อนนะครับผม6 7 8นะครับผมตัวรูดนะครับผมเข้า6กี่ครั้งครับ1ครับ6มา1ครั้งนะครับผม7ครับ1 1ครั้งครับ8ครับ1 2 3 4นะครับผม8มา4ครั้งนะครับผม นะครับ ตัวรูดนะครับหุ้นรอบโลกนะครับมาเข้าฮานอยนะครับทั้งหมด6ครั้ง นะครับผมก็ตัวรูดก็มีกำไรแล้วนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของฮานอยนะครับผม นะครับผม ตรงนี้คือฮานอยนะครับผมตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับ ครับเรามาดูครับเลขราชวางรูด9กับ0ไว้เข้า9กี่ครั้งครับผม9เข้าไป1นะครับ9มา1ครั้งครับ0ครับ1 0มา1ครั้งครับผม นะครับผม ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม นะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ทีนี้ส่วนของนะครับผม ผลนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก3 2 5 6 8นะครับผม นะครับก็เข้าไปที่หุ้นรอบโลก68นะครับ ล่างตรงนี้นะครับ ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก 48504 นะครับผม หลุดนะครับผมเข้าเฉพาะตัวรูดนะครับเข้าที่ 8 กับ 0 นะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 35118 ครับผมก็เข้าไปที่ตัวเจาะชุดเน้นของเลขราชเน้นให้ 8118 ตรงนี้นะครับพิเศษนะครับก็ดีใจด้วยครับผม นะครับ ให้วิเคราะห์พิจารณาเอานะครับผมนะครับ ปกติครับผมผลที่ออก 61529 ก็เข้าไปที่ 9229 คู่เจาะ 15 คู่นี้นะครับ เข้าที่ปกติ VP ครับผม ผลที่ออก 97484 ครับผม นะครับผม นะครับ 84 มีถึงแค่ 83 นะครับไม่มี 84 นะครับผม ตรงนี้ก็มี 7 เหมือนกันครับเข้ารูปไปนะครับผมเข้ารูปทั้ง 7 ทั้ง 8 นะครับผม เอาละครับผมก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม อย่าลืมนะครับหุ้นรอบโลกนะครับเลขราชจะ ทำให้ดูแค่ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผม นะครับต่อไปเลขราชจะยุบมาทำเป็นฮานอยนะครับสูตร 1 และสูตร 2 นะครับ ให้ชมนะครับ มาดูครับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ นะครับวันนี้วันที่ พรุ่งนี้วันที่ 10 นะครับผม 10 กพ.เหมือนหมึกเรียกราชจะหมดนะครับผม มีสำรองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มัดรวม หุ้น นะครับรอบโลก นะครับสูตรนี้จะทำให้ดูถึงแค่ นะครับผม ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับผม วางรูดครับผม 890 นะครับคู่เจาะก็มี 89 80 81 82 83 90 91 92 93 01 02 03 12 13 23ครับ นะครับ ต่อไปมาดูมัดรวมฮานอยครับผม นะครับ วางรูดไว้นะครับผม5กับ6นะครับ คู่เจาะก็มี 4 5 4 6 4 3 4 2 4 1ครับ 5 6 5 3 5 2 5 1ครับ 6 3 6 2 6 1 3 2 3 1 2 1ครับผม เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP ครับผม มาดูครับผมเลขราชเน้นอะไรให้นะครับผม วันพรุ่งนี้ครับผมของวันที่10นะครับ หุ้นรอบโลกเลขนักราชเน้นไปที่ 8182 ครับ 9192 ครับ 1323 ครับผม นะครับ มาดูครับผมส่วนของฮานอยเลขคลาดเน้นไปที่ 4642 นะครับ 5652 ครับ 3231 นะครับผม นะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับผม 4 นะครับ ครับ สูตรก็ยังคงเดินดีอยู่นะครับผมนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นด้วยนะครับผม ท้ายนี้นะครับผมเลขราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ